เข้ามาทำแล้วเนี่ยมีความประทับใจอะไรมั่ง
ทำงานได้ประทับใจมากก็ใช้บริการตั้งแต่คันแรกจนตอนนี้ประมาณสักครึ่งโหลอะฮะ
สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ศูนย์บริการ Protection Center นะครับพานทองชลบุรีและรังสิตปทุมธานี วันนี้นะครับยินดีต้อนรับนะครับป๋าจวบอู่จวบถังนะครับ ซึ่งทางท่านเนี่ยก็นำรถเข้ามาใช้บริการเนี่ยน่าจะ 4-5 คันแล้ว อยากจะให้ทางป๋าจวบเนี่ยได้พูดคุยสักหน่อยนึงว่าเข้ามาทำแล้วเนี่ยมีความประทับใจอะไรมั่ง
ทำงาน ได้ประทับใจมากก็ใช้บริการตั้งแต่คันแรกจนตอนนี้ประมาณสักครึ่งโหลอะฮะ บริการหลังการทำดีแล้วก็มีอะไรก็บอกกันได้ติติงกันได้ใครอยากที่จะมาทำไม่ต้องลังเลเข้ามาได้เลยพูดคุยกันได้แล้วก็สินค้าเราไม่ได้เป็นรองใครนะ
มีคุณภาพเลย
มีคุณภาพมีคุณภาพผมชวนเพื่อนมา ร่วมทำกันหลายคนก็เป็นที่ไว้วางใจได้ แล้วก็ทีมงานของเขาเป็น10 กว่าคน
ครับ
ทีมงานเยอะมากแล้วก็มีความตั้งใจทำงานดีมากครับ
ก็ทีมงานก็คือได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี
ฝึกฝนมาอย่างดีอบรมมาอย่างดีไม่ว่าจะเป็นงานคาแคร์งานล้างงาน เคลือบแก้วติดฟิล์มไว้ใจได้มาตรฐานได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีใช้ได้ครับ
โอเคครับผมครับ ก็อย่าง BYD คันนี้ก็เอามาจากศูนย์เลยนะป๋าเนาะ
ครับ
มาจากศูนย์เสร็จปุ๊บก็วิ่งเข้ามาเลย
ครับ
นะครับนี่ก็เสร็จเรียบร้อยก็รอส่ง
ก็คือพยายามจะให้โดนเม็ดหิน
ครับ ครับ
เดี๋ยวมันจะเสียโฉม
ครับก็คือเอามาติดฟิล์มก่อน
ครับ
นะครับก็วันนี้ก็มี2คันก็คือคันนี้ก็มาจากระยองคันนี้ก็เป็นของป๋าเอง
ครับ
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับยังไงก็เดี๋ยวก็คือถ้ามีมาอีกก็น่าจะเข้ามาตลอดครับสวัสดีครับครับ
ได้ สวัสดีครับ